ปีนี้บอกเลยว่าโชว์ฉ่ำมาก แล้วก็น้องๆตั้งใจผลิตผลงานกันอย่างเต็มที่นะครับทุกฝ่ายทุกคนนะฮะ คนของใจไปกับพ่อเหมือนเดิมครับ <laughs> นี่นี่มาดูพี่จะบอก จะมากี่คนแม่จะมากี่คน ถึงสิบคนไหม นี่อยู่ติดเพราะว่าอยู่บ้านติดหลังเดียวกันยาวเลยบ้านเนี้ยพี่ซีเกมปูไว้แล้ว ทีนี้หนูปัญหาหนูเราต้องไปแบกเต็นท์มาให้พี่ป๊อปเดี๋ยวเอาไปกลางติดนี่เขาลงเริ่มมากลางแล้วเห็นไหม อันนี้ของบ้านหนูแต่ว่าเขียนเป็นชื่อพี่แต่อันนี้ของบ้านพี่แต่อยู่ฝั่งติดกันพอดีประมาณนี้ เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวให้พี่ซีเกมเป็นคนเช็คเดี๋ยวค่อยมาปู ดำไปเอาอันแบกเต็นท์มาซะไอ้ดำไป บอสันมันสิบมีหม่องเร็วๆไปเอาเต็นท์ลงมาก่อน ไปเร็วๆไปไปเอาเต็นท์ลงมา ชอบต้นตาลมากเลยครับฝากต้นตาลด้วยนะครับทุกคนปีนี้ เดี๋ยวยี่สิบแปดนี้มาปีนต้นตาลกันนะ ไปแล้วกำลังให้ไปเอาเต็นท์กับฟุกเดี๋ยวหนูไปดู บ่แมนมาอย่างแต่พี่น้องมาพูมาเบิ่งหมอลำได้ครับอยากฮอดหมอลำหาหม่องกลางเต็นท์ ใช่ มีที่นั่งมาลองเปิดเปิดมีค่ะไม่ออนมาเลยจ้ามาเลยจ้าไม่มีบ้านพิธีกรมาได้เลยนะครับเอ้า เพื่อนแม่อยู่ใส่เหน่ง โอ้ยมาเอาฉันไปไกลห้านพระแท้ อันนี้บ้านพิธีกรอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยใช่ไหมอ่ะ เอา หนูคือสิมาอยู่ไกลกับคุณต้าวหยองอีกแถบบ้านเนี่ยสิว่าทุบกันเบิดขึ้นตี รอในกลุ่มแล้วครับอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ ใช่ไหมอ่ะ เอ็น เอ็น ของพี่ใช่ไหม อันนี้คือเต็นท์หมออันนี้คือของหมอลำใช่ไหม รู้จักก่อนมีจังมอง บอสันกาก
อุ้ยอีนี่อัน มองนี่ของอันเขาเด้นี่มองนี่ของสาวอันนั้นเด้นี่
นั่นบอ
สาวอีหยังก่อน
อืม เสาเกาแมนแต่ว่าว่าสิกลางซองได้ไหมเนี่ย สิอาจจะไปคู่บันนี้บอสันก็เอานั่นติดไปเลยให้เขาจะออกทั้งเดียว น้องนัดนัดขยับไปเลยไปลูกให้มันติดกันเลยเขาจะได้มีทางเดินทางเดียวออกมานี่ เออ ใช่เอาติดเลยเพราะว่าเออโอเคมันจะได้แบบมีทางเดินออกฝั่งนี้ฝั่งเดียวเลย แมนอันนี้คือเสียพี่เอาเจ้าต้นตาลลงนี่ ฝั่งนี้เป็นเต้นหมอลำใช่ไหมเต้นพระอยู่ตรงโน้น อันนี้ของผู้ใดปะเนี่ย อัพมันบอ อ๋อแสดงว่าเต้นเต้นน้องจะอยู่ฝั่งโน้นของต้าวหยองจะอยู่ฝั่งเดิม สวัสดีครับไม่มีปูเสือรอมาเลยแม่หนูปูรอแล้ว นะครับวันนี้มีพี่ๆทีมงานจากรายการคนค้นคนยังมาเก็บบรรยากาศนะครับหนูอยู่นี่หนูจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมงั้นไม่ใช่ต้นตาลมาต่อตรงนี้ ก็รอติดตามนะครับสำหรับรายการคนค้นคนนะฮะซึ่งพี่ๆกำลังจะทำการออกอากาศช่วงประมาณวันที่สามพฤศจิกายนนะครับหลังจากที่พวกเราได้เดินสายเรียบร้อยแล้วนะฮะตั้งแต่มีบรรยากาศการซ้อมเลยนะครับบรรยากาศการเก็บงานรายละเอียดต่างๆเลยนะฮะเยอะแยะมากมาย อันหมายถึงว่าฉันใหญ่เขายางเทียเดียวมองพี่เลยไม่ต้องมันเปิดปองหมายถึงว่าให้มันติดกันเป็นเหมือนมันเป็นแพร่ เออมันจะได้แบบมีพื้นที่คนในยางออกของพี่เทียเดียว นั่นแหละ อันไหน อันนี้ของใครอะหนู
เออมันก็มาการมันก็ตันอยู่ด้วย
แม่นี่แหละ อันนี้ของเอน้อยอยู่ตรงนี้ไม่พี่หมายถึงว่าให้เขาวนออกมุมเดียวไง ความหมายพี่เอ่อเอ็น
อันนี้อันนี้อันนี้สองคูณสองนี่แม่นบ่ครับ
แมนสองคูณสอง
พี่แม็กยังไม่อีกจังน้อยเพราะอันหนูนั่นก็ได้
เอามาเอามาป้อนป้อนเหมือนกันเอามาเอ็นมา
แล้วแล้วแล้วเสาพี่แม็กเอาเอาเอาสองคูณสองอันเอาจุ
ได้บอสสั้นกับเปิดมองกลางมองนั้นได้ก็ได้มั้ยเสร็จมั้ยเอาเอาเลื่อนมาหนุ ให้เขาออกมองนั้นก็ได้มั้ย
พี่แม็กติดหนีเลยก็ได้
เออเอาจะได้จะได้ถ้ากับเปิดช่องนั่นเอาบอเป็นเป็นห่วงคนอื่นอย่างเพื่อนไม่มองออก
แล้วเราเปิดแค่ นี่ครับพี่แม็กเอามองนี่ปิดแล้ว
เออไงก็ปิดให้ออกออกป้องหน่อยก็ได้โอเคอ่ะจบ ใช่ ออกไป กำลังเถียงเรื่องกางเต็นท์กันพี่น้องอย่างนี้ตอนนี้เต็นท์เยอะมากศิลปินตลาดนัดมาเด้อจ้าตลาดนัดจ้าตลาดแรงคลองถม
เนี่ยปีนี้มีแต่เต็นท์ใหญ่ๆ
มาเด้อจ้าผัวมือสองกับมีเด้อจ้าอยู่นี่
พี่แม็กเหมือนน้ำมันเป็นร้อยเลยมาแต่มือเศร้า
เอ็นบ่
ย้ำแล้วย้ำอีก
เพื่อได้ปนุเต
ดิจิตอลเข้าแล้วนะครับ
จริงเหรอป๊าดไปเฮ็ดตะย่ำไหนมาสิได้ก้อนหมูแท้เงินดิจิตอลมาโคตรมาพาแท้ ป๊าดพี่น้องปนุชากรได้เงินดิจิตอลแล้วอีหลีติดแถลงครับพี่น้องฟังดูนี่
เช็คตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ความจริงมาเนี่ยจริงหรือเท็จ
เข้าแล้ว
เข้าแล้วเหรอล็อตแรกจริงเนี่ย ป๊าดพี่น้องนุชากรได้แล้วเงินดิจิตอล
เบิร์ดมือนี่
เอามานี่ใครใส่แบบใดมาเนี่ยว่าให้ฟังอธิบายฟังเนี่ย
เป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีเลย
ดี
ที่แรกมันเป็นอันนั้นแล้วที่เขาว่าเป็นเหตุไปใส่พวกเขาก็เลยลบแอปทิ้ง
ป้า เออเออเออ
แต่ทีนี้พอ
เอาบอกบอกวิธีเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดแบบไหนเอาเขาจะได้เงิน
ไม่แล้วก็เราก็โหลดแอปยังก่อนทางรัฐเป็นบอแล้วก็ไปกรอกอันบัตรประชาชนแล้วมันก็ให้ใส่
เออเออเออ อืมอืมอืม
password
เออเออ
ใส่ password เสร็จก็รอตามขั้นตอนมัน
มันบอ
แต่มันลิงก์ขึ้นอันเก่าหนังของเขามันมันเป็นขั้นตอนที่สามมันก็มาสี่หา มันก็เร็ว
อ๋อ อันนี้จากไหนจากจากบัตรเดิมไหมบัตรที่เขาเคยเห็นบอประชารัฐอันนั้นบอมันเดียวกันบอ
แมน แมน
อ๋อเห็นไหมทุกคนปนุได้เงินแล้วนะครับเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นได้แล้วนะนุชากรได้แล้ว
ก็จะหมดวันนี้แหละคิดว่า
เออซื้อของไว้แล้วมันบอ
อุตส่าห์รบป่า
เออเออเออปาด นี่เห็นไหม นี่นุชากรได้แล้วจริงๆเข้าแล้วทุกคนหนึ่งหมื่นได้หรือยังคนอื่นอ่ะ อีนุได้แล้ว
ไป
เออ
ไม่ได้ ถ้าไม่ถ้ามันรับมันมันมันเห็นตามมัน
อื
ช่วงหลังนี่เตรียมจะเป็นปีใหม่
ม โอ้โอ้โอ้ตาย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  ป้าพี่น้องเต้นหลายแฮง ดำดำอยู่พี่ เอามาฝั่งนี้ อ๋อ อ๋ออันนี้เต็นท์หมอลำกลางอยู่นะครับกลางอยู่เหมือนเดิม หนูเป็นคนพิการกลุ่มแรก <laughs> สวัสดีค่ะพี่จอย เออ นี่พี่น้องครับมาเนี่ยนี่นี่หนู ดำเอามาต่อกันเลยปิดตรงนี้เลยคู่กันกับอัพพี่อัพกลางคู่เลยนี่แหละเอามุมนี้ อืม เดี๋ยวแม่จะล้อมผ้าเป็นผืนเดียว ยาวเลย เผื่อว่าไทยบ้านเขามาเนี่ยมันขี้เกียจแบบเวลาจะเติมหน้าเวลาจะแต่งหน้ามันอย่างเงี้ยมันจะได้แบบทีเดียว เอาเจ้าตัวไปใส่ระบาดคือบ่มากลางเต้น เออนั่นแหละปิดตรงนี้เลย น้องฟุกธนัทเป็นคนดูแลครับปูเสือด้วยมาเลยครับแม่มาเลยแม่ บ้านพี่ปูเยอะมากน้องโต้งมาเลยเลย ดำดำมีปากกาเมจิกมาไหม มีปากกาเมจิกแล้วลงมาไม่งั้นก็เอามอไซค์ขึ้นไปเอาไปอยู่ดีห้องไม่เอา เอา นี่ไปเปิดเอา เนี่ยไปยืมรถไอ้นัทก็ได้นะไป เออนั่นแหละอันนี้ของพี่อัพ ตอนนั้นเป็นของบ้านพี่อัพอ่ะอันนี้ก็กลางคู่แล้วก็เรียงยิงผ้ายาวทีเดียวข้างหลังไม่จะไม่อ้อมมากหรอกจะเปิดหน้าเต็นท์อย่างนี้ไว้ ไม่จะเปิดหน้าเต็นท์รอในกลุ่มครับเดี๋ยว เก้อเก้อไม่ยืมมอไซค์มาในลูกให้ฟุกไปเอาเมจิกจากบาทก่อน ให้ฟุกยืมไปเอาเมจิกจากบาทเนี่ย อะไรนะ เออเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ย่ามาเดี๋ยวแม่ย่ามา ห้าที่มาได้เลยครับ เวทีตั้งที่เดิมครับแม่จอยครับตั้งฝั่งเดิมเพราะว่าเราจะ เอ่อ save นะครับอุปกรณ์เผื่อแต่ว่าดูแล้วในขอนแก่นเขารายงานว่าจะไม่มีฝนนะครับจะเป็นอากาศหนาวนะครับอันนี้เต็นท์ใครดูแข็งแรงดีจัง
อุ้ยไม่แข็งแรงหรอกเป็นแบบป๊อป
หนักใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
เจ้าของเจ้าของร้านก็บอกว่ามันแข็งแรงหมดอะไรอยู่ที่คน
เอออยู่ที่คนเก็บนั่นแหละสอบถามน้องแม็กซ์ซื้อกลุ่มปิดดูแล้วดูย้อนหลังย้อนหลังได้ครับดูได้เลยครับไม่มีการลบไลฟ์นะครับดูตลอดได้เลย นะ นี่น้องๆกำลังลงมาสี่ยอดกุมารมาแล้วค่ะทุกคน เอ่ออาเปาอาโจแล้วก็อาก้าว อาหมูค่ะ ตอนนี้พี่ๆทีมงานรายการคนค้นคนกำลังถ่ายเก็บภาพสิบซีนอยู่นะครับ ตอนนี้ ใช่ ไม่บอกแล้วไงอย่าเล่นกับระบบที่นี่ เออ เออนี่นะ มาได้เลยค่ะเสื้อผ้าเก้ากับมีค่ะหนาเก้ากับขายค่ะเอา
ใช่ยี่สิบแปดนี้แล้วนะครับทุกคน
นะเออ
ยี่สิบแปดต้องมานะครับ
สวัสดีพี่รถครับ
ขนาดเมื่อคืนยังม่วนซื่นเลยวันจริงแบบมันต้องฟังแน่นอน
ปลาเฮาฟุดอ่ะโอ้ยแม่พี่สวัสดีแม่นีครับ ใครยังไม่โอนมาอะไรรีบโอนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้แบบมีเวลาว่างแล้วนะครับ จะได้รันในบ้านนะฮะมาพิธีกรใครยังไม่โอนมาอะไรรีบโอนเลยนะครับ ให้สิทธิ์ไม่งั้นถือว่าสละสิทธิ์นะฮะเลยวันที่ยี่สิบแปดใครไม่โอนมาอะไรถือว่าสละสิทธิ์นะครับ ได้ยินป่ะพี่น้องใครไม่โอนเนี่ยถือว่าสละสิทธิ์นะเดี๋ยวจะพลาดสิทธิ์ในการโอนนะ
อันนี้เป็นของในระเบียบค่ะเพราะว่าคนอื่น
รีบโอนได้เลยนะครับ ได้กด ตรงแนะนำใหม่ก็ตรงนี้ครับอ๋อ ไปไปดูได้เลยนะครับวิธีการซื้อบัตรได้เลย ฮะ ปฐมบคสสามใช่วันนี้ ใครยังไม่โอนรีบโอนนะครับเดี๋ยวถือว่าสละสิทธิ์นะเลยวันที่ยี่สิบแปดไปเดี๋ยวจะเสียใจทีหลังนะฮะ <laughs> สละสิทธิ์ได้ว่าพี่รถว่าไม่ได้ไม่ได้พี่รถสละสิทธิ์ไม่ได้ยี่สิบแปดนี้ ต้องรีบนะครับ มาลายเพลงแรกเลยแม่รีบอก ปีนี้มาลุ้นกันว่าพิธีกรปากหวานจะร้องเพลงอะไรอ่ะ ไม่โอนค่ะอยากบายมือไว้แรงมากน้องวิทำยังไงครับซื้อบัตรแอดมินดูอยู่ไหมครับขอลิงก์ซื้อบัตรหน่อยแล้วไม่มีว่าสละสิทธิ์แม่สละสิทธิ์ไม่ได้มันปีละครั้งทุกคนจะเสียใจใครไม่โอนคือเสียใจมากเลยแบบว่า จะทำให้เรารู้สึกแบบว่าอู้เสียใจที่ไม่ได้โอนอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนจะสละสิทธิ์ไม่ได้นะครับเราเจ็บไหมลาก่อนน้องแม็กวันนี้พี่หนิงด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูแต่ละบ้านเนาะ นี่เลยนะครับบ้านแม่ยิ้มนะครับบ้านพิธีกรมาได้เลยครับรองรับได้ประมาณสามสิบคนนะฮะอันนี้พี่ๆทีมงานนะครับ จากรายการคนคนคนของเรากำลังเก็บภาพน้องๆอยู่นะครับ สละสิทธิ์ได้ไหมไม่ได้น้องโบอย่าสละสิทธิ์มันจะเป็นสิทธิ์ของเราปีละครั้งเท่านั้นนะฮะ นี่นะครับ อ่าอยู่พอดีเลยจะจะเป็นเรดาร์ที่แบบว่าใครไม่มีที่นั่งทักหาบ้านแม็กได้เลยนะครับบ้านแม็กนั่งได้ประมาณยี่สิบกว่าคนมีพื้นที่รองรับนะครับประมาณยี่สิบกว่าที่นั่งได้ บายเบรกพี่แม็กนะครับคอยตื่นเต้นคอยตอนนี้เราเปิดวง รอในกลุ่มแล้วใครยังไม่มีใครมีลิงก์ซื้อบัตรไม่ขอหน่อยนะขอได้ไหมเอ่ย มีลิงก์ซื้อบัตรปักให้หน่อยนะครับอ่า บวกสละสิทธิ์ไหมพี่ <laughs> นี่เลยนะคะสามารถซื้อได้เลยนะครับตามนี้นะเดี๋ยวแม็กปักหมุดให้นะครับ นี่ปักหมุดความเห็นให้แล้วนะครับ นี่ นี่เลยนะครับ น้องอัพน้องอัพกางเต็นท์ติดแม่ครับปีนี้ นี่เลยนะครับทุกคนอย่าลืมนะเวทีมันมีรถลำโพงปีนี้มันต้องขยับหน้าออกมาอีก เออ เอ็นบอ เออเพราะว่าซี ซีเกมนั้นมาแล้วอะไรหลังหลังวันที่หนึ่งไปไปรอในกลุ่มค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะ วันหนูยังไม่ทาแป้งเลยค่ะแม่วันนี้หนูลงมาไลฟ์สด ไม่โอนสิไปจับมือค่ะ
แม่อาบน้ำหรือยัง
บ่ยากค่ะบ่ยากเลย
เอาไงกูมูกับคนนี่แหละ
บ้านบ้านเจ้าคอมแม่ก็โทรมาครับทุกคน จ้า <laughs> บ่ยากดอกแม่บ่ยากบ่ยาก อันนี้แหละค่ะบ้านหนูเวิร์งนี้นะคะทุกคนนี่บ้านพิธีกรจะ ใหญ่กันหมด ผู้จัดการของใครผืนใหญ่อันนี้น่าจะเป็นบ้านต้าวหยองหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจอ่ะ หนูคิดว่าใช่แหละบ้านเต้า บ้านเต้าบ้านหนูอยู่ติดกันค่ะแล้วก็ด้อมแมวเป้าหนูชี้ก่อนนะอันนี้บ้านพิธีกร อันนี้ก็ของบ้านพิธีกรฝั่งนั้นเป็นของนี่ด้อมแมวเป้าอยู่ตรงนี้นะครับของซีเกมเป็นคนปูด้อมแมวเป้าตรงนี้แล้วก็ฝั่งนั้นเป็นบ้านเจ้ามาร์กนะครับลายนั้น อันนั้นบ้านใครอะลูก บ้านพี่อัพธนากรฝั่งนั้นนะคะอัพอยู่ลำโพงขวานะคะบ้านอัพลำโพงขวาอันนี้ของซีเกมไม่รู้ว่าปูให้บ้านไหนนะแล้วก็มีของปูเปี้ยวอยู่ตรงนั้นค่ะแล้วก็ เอ่อมีของแม่ยิ้มค่ะตรงนี้นะครับ นี่ไงบ้านเรานันเด นันเดแมนเอาบ้านต้นตาลอีกนันเดลูกพี่น้องไทยสกลนันเดเพิ่นว่าได้เคยมาฟังหมอลำจากเถื่อแม่ก็เลยปูไปเพื่อเพิ่นมาน้องจูเนียร์อันนี้เจ้ามาร์กนะคะบ้านเจ้ามาร์ก นี่นะครับ แมน เดี๋ยวมีแผนอยู่ค่ะสำหรับคลิปขายบัตรเดี๋ยวพวกหนูยังไม่มีเวลาทำเพราะว่าเพิ่งเก็บงานเพิ่งเสร็จเมื่อคืนนี้เดี๋ยวก็จะให้ลูกๆในบ้านครับแล้วถ่ายคลิปเดี๋ยวจะมีอ่าทุกคนจะลงรีวทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลัง นี่แหละพี่น้องศาสตร์เครื่องล้านแล้วเด้อ ตอนนี้ครับโอเคครับน้องโบเดี๋ยวทักไปส่วนตัวครับข้าวปั้นข้าวปั้นมานี้หน่อยข้าวปั้นค่ะน้องข้าวปั้นน้องข้าวปั้น เลิกดื้อก่อนค่อยจะปั้นไม่ถ้าไม่เลิกดื้อจะไม่ปั้นเออ ต้องขยันขึ้นอีกก่อนเวทีตั้งวันเวทีตั้งวันนี้ครับข้าวปั้นเด็กจากอำเภออะไรลูกบัวลายเนาะ บัวลายนครราชสีมานะครับข้าวปั้นอยู่เซตบีนะฮะเออเดี๋ยวใครอยากรู้จักหลังบ้านกับบ้านพิธีกรได้เลยนะครับสำหรับข้าวปั้นนะฮะ เออคือว่าพี่น้อง คือไหม เอฟ ซี เอาไปปูเสือกันลูกไป เออน้องข้าวปั้นนะครับ ข้าวปั้นยังอยู่ในการทาบทามหรือว่าการพูดคุยกันอยู่ อันต้องเบิ้งสเกลรถลำโพงกันค่ะว่ารถลำโพงซีเรดาร์ใด อันบอบอหมายถึงว่ารถลำโพงด้านข้างเราเนี่ยลำโพงอันนั้นรถจอรถจอจะอยู่ตรงนั้นอ่าจอจอนั้น จะ ค่อยคิดว่าน่าจะอยู่นี่แต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นสิบ่ใส่แคทวอล์ก แมนค่อยก็บอกเพิ่นมาบ่ต้องใส่แคทวอล์กมันบ่เพราะว่าเฮาเฮาบ่ได้ซ้อมแคทวอล์ก เพราะว่าค่อยจื้อได้ว่าเวทีเฮายางลงมาสิอยู่เรดาร์ประมาณนี้นี่ หัวแดงเพราะว่าค่อยจื้อได้ว่าเดินลงมาปุ๊บจะเป็นขอบเวทีตรงนี้เลยอันนี้เรื่องจริงแมน
จริง
บอกเขาชื่อได้ปะเพราะว่าคือครึ่งครึ่งบันไดอ่าครึ่งนั้นจะเป็นสังกะสีให้เราเข้าหลังเวทีแล้วก็อีกอีกเลนหนึ่งจะเป็นของ เอฟ ซี ที่เดินเข้างาน
ไม่ได้มาครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเราจำได้ว่าหน้าเวทีจะอยู่ประมาณนี้ฉันชื่อได้นี่แหละ
มีคนไปจูบปากกันตรงนี้เลย
เนี่ย เอ้วายแรงมากมือเขียนหรือยังดำ
ปีนี้ปีนี้เสียหายหลังเวทีอยู่นี่
เออ
ปีนี้เสียหลังเวทีอยู่นี่นะเวที
เออเปลี่ยนไหมบอก อันนั้นของคนเบิร์กันบอเต้นเต้นอะไรเป็น อ่าพี่น้อง รอชมชุดโชว์พี่แม็กบอกได้เลยว่าเพลงเพลงพิธีกรปากหวานฉ่ำมากแล้วก็แบบว่าชุดหนูแบบจัดเต็มจริงๆปีนี้ทุกคนเอาง่ายๆด้วยหนูตัดชุดแค่เพ่ง ชุดโชว์หนูแล้วก็ชุดเบรกช่องพ่อหนูหมดไปประมาณหมื่นนิดๆแค่ชุดพิธีกรนะครับปีนี้ แบบว่าโอ้ เขาปั้นเป็นเด็กน่ารักครับแต่ว่าเดี๋ยวน้องยังอยู่ในพฤติกรรมที่หนูกำลังดูแลอยู่ ให้มันดีขึ้นก่อน ค่อยจะปั้นถ้าไม่ดีขึ้นไม่ปั้นจะส่งบ้านพี่ต่ายปั้น
ต่อต่อ
พี่สายปั้นอะไรได้บ้าง
เออ
ปีตายกับปั่นแล่นกันแล้ว
อืม
ต่อต่อ
ศูนย์การศึกษาที่สั
โอ้ยอย่าไปตัวผู้เฒ่าเลยลูกผู้เฒ่าสิใจขาดน้ำมา เออประจันสิเพราะเป็นตะยู วันนี้เป็นตีครับจ้องให้แน่ท่านท่านท่านครับท่านท่านมาโตโตมา อย่าไปหลอกพี่จันพี่จันจะเออใจละสลาย เออจะโดนโดนประจันดมทุกวันแน่อยู่รถคันเดียวกัน ใส่ได้แม่หนูน้ำหนักลดค่ะแม่วีจริงๆแม่หนูน้ำหนักลดเยอะมากเลย เพราะว่า
มือขึ้นนี่ฉันหายก็โชว์นั่งที่
ปังมากพี่แม็ก spoil เพลงพี่แม็กนิดนึงเออโหจะเรื่อง
เจ้าน้ำตาฉันอะไรเพราะฉันใส่คอนแทคเลนส์ ดูดน้ำตาฉันเบิดเลยค่ะว่า
ทุกคนรู้หรือยังพิธีกรร้องเพลงอะไรครับ เพราะว่า เออผู้จัดการนางนั้นเนี่ยมาเลยจ้ะแม่ ตอนนี้จะพาลูกชายไปทำบุญค่ะแล้วก็จะไปกับใบเฟิร์น
รถ รถมอเตอร์ไซค์คันมันนี่ขายดีแห้ง
จะไปที่ชัยภูมิวัดที่เคยไปปฏิบัติธรรมครับ บ้านน้องลิกจิกน้องลิกจิกอยู่ตรงไหนบ้านน้องเสกอยู่ตรงไหนเหรอ เสกมันปูตรงไหนแม่จำไม่ได้ค่ะเห็นไหมคะอันนี้แม่พักนะคะมีเขียนติดไว้แล้ว อันนี้คือแม่พักนะครับหนูหนูหนูอ่านให้ตามนี้เนาะ แล้วก็มีมีมีแต่ละบ้านที่แบบว่า เอ่ออะไรอ่ะฝั่งนั้นอะไรอ่ะน้องน้องน้องเน่งอันนี้บ้านใครคะ
อันนี้บ้าน
อันนี้บ้านใครเอ่ย อันนี้ใครอ่ะ อ่าพี่ตุ๊กตานะครับนี่
ตุ๊กตา จ้า
ไม่มีแม่หนูลงอิลิเดี๋ยวแม่ดูดูในกล้องมันดูตัวใหญ่เฉยๆแม่แต่ตัวจริงแบบบาบอบบาง ได้ยินเสียงร้องในตอนตอนแล้วครับอ่า เดี๋ยวต้องรอติดตามวันจริงเนาะพี่แบงค์นะฮะว่าจะสมบูรณ์แค่ไหนเพลงหนูมีการปรับแก้อยู่ตอนนี้นะครับแก้เรื่องเรื่องคีย์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันลงตัวเนี่ยทุกคนดูไว้นะครับพี่ต่ายจะเป็นคนต้มตุ๋นเดียวอย่างนี้นะคะ เออนี่ดูไว้เจ๊ต่ายเป็นคนแบบนี้นะครับทุกคนดูไว้เลยค่ะนี่แหละค่ะเออป้าพี่น้องสี่ร้อยห้าร้อยคนก็ได้เห็นพฤติกรรมมีใต้มือนี่แหละเนาะเออดูไว้เลยนะคะนี่คือพี่ต่าย เออ กำลังใจครับ
ท่องเพลงอยู่
โอ้
กระทั่งค่ะร้องร้องเพี้ยนกระทั่ง
ไอ้มันยางมันถือขี้ก้อนเดี๋ยวนี้ ร้องเพลงเสียงใหญ่พี่ต่ายฟังดิเสียงใหญ่ๆสิเออ เออ โอ้ เสียใจกับว่าท่านเมนกค่ะเมนกทุ่มชุดเพชรไปแล้วค่ะ เออ เสียใจค่ะทั้งเครื่องบอกเลยแม่นกให้อะไรบ้างบอกพี่ต่ายสิ เออเครื่องเพชรเออยอมบอกคะแพ้แม่นกค่ะแม่นกให้เรียบร้อยแล้วค่ะแม่ออสให้อะไรพี่ออสให้อะไรออสให้อะไร
ให้คนนก
เออออสทุ่มขนนกแล้วค่ะเอาแม่สู่บอ
ให้หนูเลยเหรอ
เออ
มายืมสองร้อย
เอาแม่สู่บอ
นี่ก็จะไปยืมเขา
เออแม่นก
มีมัน
ทันหมอพันแม่นกเด้
จะลืม
เออ
พี่ใช้โอกาสไปร้องเพลงอยู่ร้องเพลงก็ต้องไม่ต้องยังไม่ได้ขายความไพเราะ
เออเออเออเอาให้น้องเริ่มเดียวงานกันแล้ว
อย่าลืมนะเพลงเครื่องท่องต้องมาพี่จะ
ไม่ไม่ไม่ spoil เยอะครับหนู spoil แค่นี้ไม่มี spoil spoil แค่นั้นค่ะทุกโทหมดแล้วค่ะที่ spoil โชว์มีแค่นั้น
พี่เสกหน่อยแม่เมื่อไรจะให้หนูมีเสียงเมื่อไรจะมีเสียงอีเสกหน่อยเออเดี๋ยว
เออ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  ยังได้นอนหรือยังนอนไปสี่ชั่วโมงกับต้นตาลไง
ให้มือคีย์บอร์ด ให้มือคีย์บอร์ดเพลงเข้าสมองมันกันไปทางคีย์บอร์ดอะไร
เออ พี่ต่ายจะร้องเพลงอะไรมักผัวเขาเหรอ <laughs> บอกพี่ต่ายต้องทำกันบ้านเยอะๆไม่งั้นไม่ทันแม่นกแม่นกเลงมากเลย อืมอืม ตอตอเอวดีมากมีคนบอกพี่ต่ายอย่ายอมมีคนบอกพี่ต่ายอย่ายอม
ไม่ยอมอยู่แล้วเราค่อยๆซุ่ม
เออ ไม่
ให้พวกแก่ๆแล้วมันทุ่มไปก่อน
เออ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  แม่นกทุ่ม
บอทุ่มทุ่มแล้วห้าสิบบริทุ่มอย่างเขาจะเรื่องแล้ว
แมนเขาเออเขากันมันมันบอเขาก็มาจัดแจงเอาเนาะ
เนี่ยเขาจัดแจง
เออเขาจัดแจงอย่างเดียว เพราะว่าได้ได้ชุดแล้วครับได้ได้รับความเมตตาจากพี่ๆแม่ๆในวงหลายคนเลย
เวลาออกงานไปพี่เวลาออกงานไปพี่เป็นคน
นี่นะฮะ พี่แม่ให้ตอนตอนร้องเพลงหน่อย
พี่จะ พี่จะ
ตอนตอนร้องเพลงอะไรได้อะร้องเพลง เอฟ ซี ฟังหน่อย
พี่จะหนูลงมาเต้นชั้นแรกนะ
<laughs> เร็วๆเร็ว
พี่จะพี่จะโอเล่ขึ้นไปชั้นบน แก่แล้วมันอยู่ไปอยู่ข้าง
เร็วๆเอาว่าสิ อยากฟังเพลงอะไรร้องร้องเพลงอะไรใน
ทุกคนได้ดูแน่นอนรับประกันได้ดูแน่นอนแต่ขอไปคิวเข้ม
เอฟซี ฟัง นี่พี่ๆทีมกล้องของคนคนคนเขาจะไปลงให้เร็วๆ
เออ ขอไปคิวเข้มก่อน
เออ เอาเขินอะไรจะเขินต้นแตนเต้นสุดยอดมากมีคนบอก
เธอเป็นได้เหรอเธอเป็นศิลปินเธอจะมาเขินได้ยังไง
เออ เดี๋ยววันนี้แม่จะให้มันไลฟ์สดร้องเพลงทุกคนฟังไปติดตามในไลฟ์สดอยู่ที่บ้านนะคะ
แต่สตริงครับส่วนใหญ่
เออถนัดเพลงแนวนั้นใช่ไหม แต่ลูกทุ่งอีสานไม่ค่อยได้ร้อง
ไม่ค่อยครับ
อันนี้น้องเสื้อน้องน้องบีให้ใช่ไหมน้องบีบุตรซื้อเสื้อให้ตั้งแต่วันที่ อ่าเป็นเสกเสกมีคนถามว่าบ้านหนูอยู่ไหนมาชี้บ้านหนูหน่อยเร็ว เดี๋ยววันนี้ให้ตอนตอนร้องเพลงทุกคนไปรอติดตามในไลฟ์สดหนูได้นะ
สัมภาษณ์ได้ไหมวันนี้
เอาเอา feel ไหนครับตรงนี้เลยมาหรือยังไงเอ่ยหรือ
เดี๋ยวผมก็อาจจะตรงตรงนั้นแล้ว
ตรงป้ายใช่ไหมได้ได้
ตรงเนี้ยตรงที่นั่งนี่แหละครับ
ได้ได้ครับ ได้เลย
เป็น feel ของพี่แม็กเลย
ได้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 ครับ
มีส่วนในการทำอะไร
อืมได้ได้ครับ ไหนเสื่อตรงไหน เอฟ ซี ถามอยู่ในไลฟ์เนี่ยลูก
เสื่อ
พี่แม็กว่าง
ตอนนี้
ได้ครับผม
ของผมหายหมดเลยครับไม่รู้ มีเกิดที่ไหนจุกไป
แล้วทำไมนี่แม่บอกว่าสกรีนติดมันของแม่มันถึงขโมยไม่ได้สกรีนติดเลยนี่พวกแม่ใช้สเปรย์ฉีดเลย
แม่
มีคนบอกต้นตาลเอดิวมากขอขอดูเอวหน่อย ควงเอวให้ดูหน่อยเออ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 ตอนตอนนี้ feel ไม่มาใช่ไหม <laughs> โดนเขิน <laughs> ไม่มีดนตรีไม่ได้ใช่ไหม
โอ้แม่เลือด
เขาเป็นคนขี้อายนะทุกคน
แม่บ้านหนูคือเด็กไก่ก็มูแต่มาสาเนาะนอนบน
ใส่น้ำน้นนี่ใส่ไปเนี่ย
แม่แม่โทษปลูก
เออเขาปูหมดแล้ว อะไรลูก ไปที่ฝั่งนี้สิไม่เขาจะกางเต็นท์ทางนี้ทำไมลูก ก็ถามประหลาดเนาะเสกเนาะเออ ป้าป้าป้าตอนเราจะได้เดินทางไป อุ้ย เดี๋ยวยังไม่กินข้าวไปจะไปกิน เอาตอนตอนไลฟ์ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์แป๊บนึงให้พี่สัมภาษณ์กันพี่ตับตอตอเต้นกันได้ได้เดี๋ยวให้น้องมันเขินมันเป็นคนขี้อายไม่รู้ถามกันเองค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคครับแม็กว่างแล้วครับ
ผมวันไหนพี่แม็กวันที่ ยี่สิบแปด ครับ เปิดวงพี่แม็กเต้น กับต้าวหยองหน่อยจัดไปครับวันเปิดวงสวัสดี